สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิม ในเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทาง HoYoverse ได้มีการไลฟ์อัปเดต patch ประจำ patch สองจุดเจ็ด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ตัวละครใหม่ก็สุดจะโกง ตู้กาชาก็ดีเกิน แถมยังมีการปรับปรุงระบบเดิมๆให้ดีมากขึ้นอีกด้วย รวมทั้งยังมีการ spoil ทั้งในส่วนของ path ใหม่อย่าง path ความทรงจำและก็ดาวใหม่ที่เรากำลังจะไปใน patch หน้าด้วยนะครับ ใครที่พลาดไลฟ์ไปเนี่ยบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆ อย่างไรก็ดีเนี่ยพอจอสรุปมาให้ฟังภายในคลิปนี้แล้วนะ พร้อมกับเอาโค้ด สามร้อย Stellar Jade ที่แจกในไลฟ์เนี่ยมาฝากทุกคนด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนอย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นจากตัวละคร ห้า ดาวใหม่ประจำ patch นี้กันก่อนดีกว่าครับ ตัวละครแรกคือ Sunday ซึ่งเป็นตัวละครประสานในธาตุจินตภาพ skill ต่อสู้ของ Sunday จะทำให้ตัวละครที่เลือก หนึ่ง ตัว พร้อมกับ summon ของตัวละครตัวนั้น ขึ้นมา action ทันที พร้อมกับมีการ boost damage อีกด้วย โดยหากตัวละครตัวนั้นที่เราทำการเล่นขึ้นมาเนี่ยมี summon damage ที่ Sunday boost ให้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีการเล่น action นั้นจะไม่ส่งผลต่อเป้าหมาย หากเป้าหมายของ Sunday นั้นเป็นตัวละครใน path ประสานนะครับ จะใช้ Sunday ในการดึงโรบินมากด ulti เนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะ ส่วน ulti นั้นเนี่ยจะเป็นการแจกพลังงานให้เพื่อนร่วมทีมของเขาหนึ่งคน พร้อมกับแจก buff cri damage ให้กับตัวละครตัวนั้นเป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน โดยนับ turn ตาม turn ของ Sunday เองนะครับ บอกเลยว่าสำหรับใครก็ตามที่มีนายพลจิงหยวนอยู่เนี่ยนี่คืออัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะ อีกตัวละครหนึ่งคือทิงยุน ห้า ดาวที่กลับมาคราวนี้ เธอกลับมาใน path ลบล้างธาตุไฟ passive ของเธอคือเมื่อทิงยุนนั้นอยู่บนสนาม หาก monster ตัวนั้นเนี่ยจุดอ่อนแตกแล้ว เพื่อนร่วมทีมของทิงยุนนั้นจะสามารถทำ super break damage ใส่ monster ตัวนั้นได้ทันที ไม่ต้องรอ ulti ทำงานเหมือน เอ็ม ซี ประสาน ส่วน skill ต่อสู้นั้นจะเป็นการ buff เพื่อนร่วมทีมของเขาหนึ่งคน ให้มีประสิทธิภาพในการเบรกจุดอ่อน monster ที่สูงมากขึ้น และหลังจากการ buff ไปแล้วการโจมตีปกติของทิงยุนจะกลายเป็นรูปแบบพิเศษ นอกจากนี้เพื่อนร่วมทีมที่ถูก buff ด้วย skill ต่อสู้ของทิงยุน เมื่อทำการโจมตีจะมีโอกาสในการลดค่า defense ของ monster ตัวนั้นอีกด้วย ส่วน skill ultimate นั้นจะเป็นการโจมตี monster แบบหมู่ทำ damage ธาตุไฟ ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้จะสามารถเบรกจุดอ่อนของ monster ได้แบบไม่สนธาตุอีกด้วย เหมือนว่าทีม super break ของเราเนี่ยจะมี support เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ โดยในตู้กาชารอบนี้ Sunday เนี่ยจะมาในตู้กาชาครึ่งแรก โดยมาพร้อมกับท่านนายพลจิงหยวน เพื่อนๆสามารถเปิดไปเล่นคู่กันได้เลย ส่วนครึ่งหลังนั้นก็จะเป็นทิงยุน ห้า ดาว โดยมาพร้อมกับไฟไฟซึ่งก็สามารถเปิดไปเล่นคู่กันได้เช่นกัน เพื่อนๆชอบคู่ไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ และใน patch สองจุดเจ็ด นี้เพื่อนๆก็ยังจะได้เพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องของพานาโคนี่กันต่อด้วย โดยในคราวนี้เนี่ยตัวเกมจะมีระบบใหม่ก็คือ Story Recap เอาไว้ใช้สำหรับคนที่ลืมเนื้อเรื่องไปแล้ว หรือ skip เนื้อเรื่องในช่วงก่อนหน้าไป เพื่อนมันก็สามารถมาย้อนดูเรื่องราวเพื่อทำให้ตัวเองเข้าใจและก็ตามต่อกันได้ ก่อนที่จะเล่นเนื้อเรื่องในรอบนี้กันต่อครับ ส่วนอีเวนต์ใน patch นี้เริ่มต้นจากอีเวนต์ใหญ่กันก่อน ก็คือต่อจากนี้ไปเนี่ยรถไฟของเราเนี่ยจะมีห้องเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งบาร์แล้วก็จุดชมวิวใหม่ๆเนี่ยก็เยอะแยะเต็มไปหมด รวมถึงก็จะมีห้องของ Trailblazer ห้องใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องช่วยกันสร้างผ่านอีเวนต์นี้ โดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกคู่หูที่มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เอามาใช้ในการวางแผนการสร้างห้องของเราให้สวยสดงดงาม ซึ่งหลังจากที่เราเล่นเสร็จนั้นก็จะมีการปลดล็อกห้องของ Trailblazer ซึ่งเป็นแหล่งสะสมสิ่งต่างๆ ที่เราได้จากการท่องเที่ยวไปในดาวต่างๆครับ แล้วก็โซนตรงกลางห้องนั้นก็จะเป็นอาวุธของตัว Trailblazer ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม path ของ Trailblazer ของเราณปัจจุบันอีกด้วย นอกจากนี้สาวกของน้องปอมปอมก็เตรียมเฮกันได้เลย เพราะต่อจากนี้ไปเราจะสามารถเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มใหม่ให้กับน้องปอมปอมได้แล้ว บอกเลยว่าน่ารักสุดๆไปเลย ส่วนอีเวนต์ย่อยก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมถ่ายรูปของปริศนา Divergent Universe ก็มีการอัปเดตใหม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Curio ใหม่ พรใหม่ สมการใหม่ๆ รวมถึงไฟล์การเล่นที่เราเซฟเอาไว้เพื่อใช้ในการฟาร์มจักรวาลประดับ เราก็สามารถเก็บได้นานขึ้นอีกด้วย จากเดิมที่เก็บได้แค่สัปดาห์เดียวก็จะกลายเป็นว่าเราสามารถเก็บไว้ได้ตลอดกาลจนกว่าจะมีการอัปเดตของ Divergent Universe ในรอบต่อไปครับ Pale Fiction นั้นก็มีการอัปเดต gameplay ใหม่เหมือนกัน กล่าวคือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำตามเงื่อนไข เพื่อทำให้ buff รูปนกทางด้านขวามือนั้นทำงาน ซึ่งพอทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ buff ปริมาณมหาศาล และนอกจากนี้การจัดการศัตรูในระหว่างที่ buff ทำงาน ก็จะมีการเก็บพลังงานเพิ่มเติมอีกด้วย ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้พอ buff ของเราหมดนั้น เราก็จะมีพลังงานเหลือเอาไว้ใช้ในการเก็บ buff ในรอบต่อไปได้ไวมากขึ้น แถมการต่อสู้ใน Pale Fiction นั้นก็จะเปลี่ยนใหม่อีกด้วย จากการฆ่า monster หลาย ๆ ตัวเป็นการฆ่าบอส สาม ตัวแทน แต่ว่าตัวบอสนั้นจะมี mechanic พิเศษ คือเลือดของมันนั้นจะลดได้ ผ่านการตีตัวของมันเอง หรือว่าเราจะตีลูกน้องของมันที่เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อย ๆ ก็ได้ ซึ่งก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวละครใน path อื่น ๆ ที่นอกเหนือจาก path ปัญญา ได้เฉิดฉายกันเพิ่มขึ้น รวมถึงหมดปัญหาเหลือ monster แค่ตัวเดียวในสนาม เพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยว monster ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อย ๆ อยู่แล้วนั่นเองครับ ส่วน เอ็ม โอ ซี นั้นก็จะมีการปรับเล็กน้อย กล่าวคือจากเดิมที่เราเคลียร์ชั้น เจ็ด แล้ว จะเคลียร์ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น หก ทันที จะขยายขึ้นมาเป็นเคลียร์ชั้น เก้า และเคลียร์ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น แปด ทันทีครับ บอกเลยว่าประหยัดเวลาในการเล่นลงไปเยอะเลย และข่าวดีคือต่อจากนี้เกม Star Rail ของเรานั้น จะมีขนาดของเกมที่ลดลงแล้ว จากการที่ว่า Developer นั้นจะมีการเคลียร์ไฟล์ต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยเคยเล่นไปแล้วทิ้งไป หมดปัญหาเมมเครื่องเต็มอย่างแน่นอนครับส่วนอีเวนต์อื่นๆที่เป็น routine ก็มาเหมือนเดิมใน patch นี้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม login แจกตั๋วกาชา สิบ ใบ รวมถึงกิจกรรมเกลือคูณ สอง ทั้งในส่วนของ relic และก็จักรวาลประดับก็มาเช่นกันอ้อแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ตาม drip marketing ในรอบนี้มา จะเห็นว่าเกม Star Rail ของเรานั้นกำลังจะมี path ใหม่ใช่ไหมครับ ก็คือ path ความทรงจำซึ่งภายในไลฟ์นี้เนี่ยก็มีการกล่าวถึงความสามารถคร่าวๆของ path นี้ไปเหมือนกันนะครับว่า path ความทรงจำนี้จะเป็น path ที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการ summon ซึ่งตัว summon นั้นจะเปรียบเสมือนกับตัวละครของเราอีกหนึ่งตัวเลย อย่างในแอนิเมชันที่เขาโชว์มาเนี่ยเวลาที่อเวนจูลินมีการแจกโล่ ตัวของ summon นั้นก็จะได้โล่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจาก summon ของเราในปัจจุบัน เช่นในส่วนของ Lightning Lord Numby หรือว่าฟูหยวน ที่พออเวนจูลินนั้นแจกโล่ก็จะไม่ได้รับโล่ใดๆ เพราะอยู่แค่เฉพาะใน action bar เท่านั้น ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่า Sunday เนี่ยจะเป็นตัวละครที่น่าเปิดเก็บมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ตัวเกมนั้นจะมีการอัปเดตต่อจากนี้ คือเรากำลังจะมีไอเทมใหม่ที่ชื่อว่า Wishful Resin ไอเทมนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการใช้เลือก substat ของ relic แล้วก็จักรวาลระดับครับ เพิ่มเพิ่มฟังไม่ผิดเลยครับ คือต่อจากนี้ไปเนี่ย เราจะสามารถใช้ Self Modeling Resin ในการกำหนด Main Stat แล้วก็สามารถใช้ไอเทมใหม่นี้คือ Wishful Resin ในการกำหนด Substat ได้แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นคือเราจะมีอีกไอเทมหนึ่งที่ชื่อว่า Variable Dice ที่ช่วยทำให้เราสามารถ reroll Substat ใหม่ได้ ใครก็ตามที่มีปัญหาฟาร์ม relic แล้วได้ crit rate crit damage แต่พอหยิบมาตีดันตีลงแต่ def ไอเทมนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถ reroll ใหม่ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าของดีแบบนี้แพงแน่นอน ส่วนว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยจะมาได้ยังไง เดี๋ยวรอ Official ประกาศอีกทีนะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือใน patch สองจุดเจ็ด นี้ จะมีการแจกตัวละคร ห้า ดาวในตู้ Standard Banner ให้เราได้เลือกกัน หนึ่ง ตัวด้วยกันนะครับ เปิดกาชามาหลุด rate ยังไม่ได้ตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลย และสุดท้ายนี้พอจอก็ขอทิ้งท้ายไปด้วยโค้ด สามร้อย Stellar Jade พร้อมกับ trailer ใหม่ประจำ patch ที่จะพาเราไปส่องดาวดวงใหม่ที่เรากำลังจะไปกันใน patch สามจุดศูนย์นี้ครับ ส่วนว่าจะมีการ spoil ตัวละครไหนกันบ้างก็ไปรับชมกันได้เลย ส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
In the legend's beginning, the world was pure chaos. Then the gods cast down the core flames, and the Titans were born within. Three Titans carved the heavens and earth, three wove the threads of fate, three molded life with their hands, and three guided calamity's gate. The Titans' blaze enlightened civilizations, and people of all realms thrived endlessly. But the Golden Age was fleeting, and from beyond the sky came the heretical Black Tide. Its gloom was darker than death itself, driving the Titans to madness and the mortals to mutual war. Strife broke out across the land, and the stain of blood consumed the light of dawn. As the gods waged war, the sun itself grew quiet in awe. A millennium of divine conflict left only a shattered world and an age of darkness. The core flames flickered and dimmed, and the age of the gods met its end. Golden blood fell to the ground as a distant prophecy resounded. Flow, golden blood, flow. Converge into a boiling river that flows to the heroic heirs of this world. Aglaia the Gold Weaver, you must gently caress the holy city's silken web and hearken to the sounds and voices of destiny. There shall be the three-faced messenger traversing through myriad doors, bearing tidings to you from hundreds of worlds. Anaxagoras the Foolish has enough knowledge to refute faith and to stir up a torrent capable of slaying gods.
Go seek the priest who severs dawn from dusk, and let the sky become the slumbering cot from which she wakes. Make him roar, Mydeimos the Undying. Pierce the enemy's king with Kremnos' blood. Set her in motion, Cyphera the Fleet-Footed. Command the frozen time to once again flow. And that servant of the Hand Shadow, the daughter of River Styx. If you grant her the right to embrace, then even frozen death will sleep peacefully at her fingertips. You will hear the sound of the ocean's abyss reverberating through the storm. You will see outlanders from faraway realms visiting under the veil of gloom until the journey's end, when the titans of old have all fallen, and the nameless new king ascends the throne alongside countless heroes to embark on the grand mission of deliverance. I gaze towards the distant future, where the sun shall etch the footprints of humanity. The children of humankind, known as the Chrysos Heirs, shall pluck the god's core flames and once more uphold the world. The flame chase is a journey of constant loss, among which even life itself holds little value. Therefore we cast even ourselves into the flame, only to inscribe the opening stroke in the poem of creation.
Most heroes' journeys in the universe are just dice tosses they threw on a whim. Will your answer be any different, Amphoreus?
Of course, this will be a romantic story like none that has come before. You think so too, right?
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ